สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคนวันเสาร์แล้วนะคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณทุก Subscribe เลย แล้วก็คอมเมนต์ดีๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ มาดูกันนะว่า ความรักของคนวันเสาร์เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ แปดไม้ King of Swords ว้าว The Lover โอเค Page of Pentacles อ่า รู้สึกว่าช่วงนี้คนวันเสาร์จะเจอข่าวอะไร เจอข่าวร้ายเหรอคะ หรือว่ามีเรื่องไม่ดีเข้ามาที่ว่าทำให้คุณดูเครียดหนัก แน่นอน เรื่องรักสามเศร้า ปัญหารักหัวใจแน่ๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณช่วงนี้นะคะ มันเป็นว่าทำให้ดูคุณเครียดไหม เราก็มองว่าดูคุณเครียด ทั้งทั้งที่ว่า อ่า มีความรู้สึกว่า อ่า ก่อนหน้านี้คุณเจอเรื่องไม่ดีมาแล้วล่ะ แต่ตอนเนี้ยกลับกลายเป็นว่าคนวันเสาร์เนี่ย พยายามคิดละ พยายามคิดว่า ตัวเองอ่ะมีค่ามากพอ มากพอที่จะไปเครียด ที่จะไปเครียดกับไอ้เรื่อง เรื่องวังวนความรักสามเศร้าตรงนี้นะคะ เรื่องลูปความรักสามเศร้าตรงนี้เรามองแบบนี้นะคะ แล้วก็คนวันเสาร์เนี่ย พยายามแล้วแหละ พยายามตัดหักดิบเทออกมา พยายามไม่สนใจใยดีกับไอ้เรื่อง เรื่องราวครั้งนี้หรือเรื่องราวของของคุณที่ว่าคนรักของคุณไปแอบมีใครอะไรซะมากกว่า แล้วทำให้คุณตัดสินใจเสียใจไหมเราก็มองว่าเสียใจแต่เรามองว่าคุณอะเหมือนกับว่าคุณก็ศักดิ์ศรีคุณก็มีอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วทำให้ตัวคุณเองตัดสินใจหักดิบออกมา แล้วมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตคุณอะมันเป็นอะไรที่ว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปละ คุณคิดว่าตัวคุณมีค่ามากพอ ตัวคุณทำตัวดีขึ้นแล้วล่ะ ตัวคุณคิดว่าอาจจะไม่จมปลักมากนักนะคะกับเรื่องตอนนี้สภาพจิตใจคุณอาจจะว่าประมาณว่าฉันไม่อยากจมปลักละกับไอ้ความรักเดิมๆความรักที่มันไม่ดีอะนะคะทำให้คุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าโอเค คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็ได้นะคุณพยายามหลบลี้พยายามหนีความวุ่นวายทั้งหลายทั้งปวงทั้งในใจคุณ แล้วก็เรื่องราวสถานการณ์รอบข้างของคุณของคนวันเสาร์นะคะ บางคนทิฐิเยอะนะอีโก้เยอะคือฉันตัดสินใจแล้วฉันจะไม่เอาแล้วฉันตัดสินใจที่แน่วแน่แล้วว่าฉันยอมยอมตัดออกจากชีวิตดีกว่า แต่ถึงยังไงเสีย ต่อให้คุณยอมตัดออกจากชีวิตยังไงอะตัวคุณเองอะก็มาคิดว่าเออเสียดายยังอะไรอาวรณ์เขาอยู่คุณตัดนะคะใจคุณอะคุณพยายามเอ่อใช้ชีวิตของตัวเองอะ คิดแต่เรื่องเงินของตัวเองแล้วล่ะคิดแต่เรื่องงานของตัวเองแล้วล่ะฝักใฝ่ไปในเรื่องหันเหชีวิตฝักใฝ่ตัวเองอะไปในเรื่องการงานหน้าที่การงานของคุณแล้วโดยที่ว่าคุณพยายามที่ว่าจะไม่สนใจใยดีในเรื่องปัญหารักตรงนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มองว่าตัวคุณเองเครียดไหมก็เครียดมากแหละไอการที่คุณตัดสินใจตรงนี้คุณตัดสินใจได้ไหมกูคุณตัดสินใจมาได้ระดับหนึ่งเองเท่านั้นแต่ในใจคุณตัดสินใจไม่ได้หรอกในใจคุณยังอะไรอาวรณ์เขาอยู่เลยเนี่ยยังคิดถึงเขาอยู่ยังคิดถึงคุณยังหวงเขาอยู่อะนะคะยังมีเขาอยู่ในใจของคุณเสมอทั้งทั้งที่คุณใช้ความพยายามแล้วก็ตามทั้งหลายทั้งปวงมานี้คุณใช้ความพยายามไหมเรามองว่าคุณใช้พยายามคุณพยายามทำให้ตัวเอง คุณคิดว่าโอเคชีวิตฉันอะตอนนี้มันถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งบ้างคุณเริ่มมองเห็นค่าชีวิตของตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแต่ถึงยังไงเสียการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะความในใจของคุณอะมันก็ยังคงอาลัยอาวรณ์เขานะคะของคนวันเสาร์นะเดี๋ยวมาดูความในใจของเขาเช่นกันว่าไปเอ้ยมาดูภาพรวมของเขาซิว่า ช่วงหนึ่งถึงสิบกรกฎาคมกรกฎาเนี้ย ความในใจของเขา ภาพรวมของเขา จะเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันนะ คนคนนั้นของวันเสาร์นะคะ สำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะครั้งนี้บอกก่อนนะ มาดูนะคะ ว้าว Tower มันมีคนใดคนหนึ่งในที่นี้มันไปบริหารเสน่ห์มันก็เลยต้องจบกันจริงๆอ่ะ จบแบบที่ว่าตัวคุณเองก็รู้แล้วว่ามันจบอ่ะตัวคุณเองก็รู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันในชีวิตมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะเลยอ่ะนะคะต้องบอกแบบนี้เลยอ่ะมันถึงคราวต้องเปลี่ยนอ่ะ ตัวเขาก็เครียดนะไม่ใช่ไม่เครียดตัวคุณก็เครียดเนี่ยความเครียดมันมาเยือนจริงทั้งสองฝ่ายนะคะ มันมีใครคนใดคนหนึ่งแอบไปบริหารเสน่ห์จริงๆแล้วก็ตัวเขาเองก็รักคุณไหมเราก็มองว่าตัวเขารักคุณนะคะแต่เนื่องด้วยจากสถานการณ์ของคุณกับเขาอะเรามองเห็นแล้วแหละว่ามันมันเป็นปัญหาเป็นประเด็นเป็นประเด็นขึ้นมาเลยคือหนึ่งแหละแน่ๆเรื่องรักสามเศร้านะคะ มันมีใครคนใดคนหนึ่งไปแอบบริหารเสน่ห์แล้วทำให้ตัวคุณเองเนี่ยหรือตัวคุณเองเนี่ย พยายามแล้วแหละว่าฉันจะ ออกจากปัญหาตรงนี้ละ นะคะ ว้าวตัวคุณเองก็ได้ Eight of Pentacles ตัวเขาเองก็ได้ Eight of Pentacles เหมือนกันอ่าเรามองว่าตัวเขาเนี่ย ณปัจจุบันเนี้ยเขาเครียดไหมคะเครียดเรื่องคุณนะที่ผ่านมาเขาก็เครียดเรื่องคุณเครียดไม่เบาเลยทีเดียวแม้แต่มีคนเข้ามาในชีวิตเขาเขายังไม่ได้สนใจใยดีเลยคือเขาเป็นคนเบื่อหน่ายโลกไปแล้วอะนะคนคนนั้นของชาววันเสาร์เขาเบื่อหน่ายโลกไปแล้วจริงๆนะคะ พยายามทำทุกวิถีทางอะเรามองว่าคิดว่าพยายามทำทุกวิถีทางดีกว่านะคะเขามีความมุ่งมั่น เหมือนกับว่ามุ่งมั่นแน่วแน่มากว่าเออเขาจะไม่สนใจอะไรละเขาเบื่อหน่ายโลกแล้วเขาเบื่อหน่ายชีวิตรักละเขาพยายามแบบเอาตัวเองอะเหมือนกันเลยอารมณ์แบบเดียวกับคุณเลยพยายามหันเหเบี่ยงเบนความสนใจของตัวเองเบี่ยงเบนความคิดของตัวเองอะไปเรื่องการเรื่องงานซะมากกว่าเพราะเขารู้รู้ตัวอยู่แล้วว่าเออของเขากับคุณเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงมาแล้วเปลี่ยนแปลงโดยที่แบบว่า ปุบปับฉับพลันประมาณนั้นอะเปลี่ยนแปลงไปโดยที่แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาไม่ทันตั้งตัวมากระทันหันมากในเรื่องราวของคุณกับเขานะคะมันจบแบบ เนี่ยดูซิเนี่ยทั้ง Tower ทั้ง Death มาเนี่ยมันจบแบบตายสนิทชิดเชื้อเลยนะคะแล้วดูเหมือนว่าชีวิตเขาอะ มันเหมือนคนแบบตายไปแล้ว อารมณ์เดิมๆมันตายไปแล้วชีวิตเก่ามันตายไปแล้วตัวเขาว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ละ โดยการมุ่งหน้า ตัวเขาคิดว่าอ่าโดยการมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาเบี่ยงประเด็นตัวเองไปในเรื่องการหน้าที่การงานของเขาซะมากกว่าแล้วตัวคุณเองก็จริงๆแล้วเนี่ย เราก็ยังว่ามองว่าคุณก็มีใจให้เขานะมีใจมากๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคุณก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจบไปแล้วมันคุณรอคอยเวลาเท่านั้นเองเรามองว่าคุณน่ะ ยังหวงความรักครั้งนี้ของคุณอยู่เลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวครั้งนี้ของคุณน่ะมันมีประเด็นขึ้นมาว่าหนึ่งแหละมันเป็นรักสามเศร้าแน่ๆนะคะแล้วก็มันก็เลยต้องจบแบบจบแบบเจ็บๆจบแบบกระทันหันน่ะนะคะ มีใครคนใดคนหนึ่งไปบริหารเสน่ห์เท่านั้นเองในใน ในเรื่องราวของคุณระหว่างคุณกับเขานะ <coughs> มีปากเสียงกันอีกต่างหากก่อนหน้าที่จะจบปากเสียงเรามองว่าเป็นปากเสียงมีการทะเลาะกันนั่นแหละแน่นอนอยู่แล้วแหละทะเลาะกันด้วยเรื่องมือที่สามนะคะมันทำให้ต้องจบแบบ สนิทเลยอะแล้วตัวคุณเองอะพยายามใจแข็งมากแล้วตอนนี้ตัวคุณเองด้วยหนึ่งแหละคุณทิฐิ ทิฐิเยอะโกรธอารมณ์โกรธอารมณ์ทิฐิว่า โอเคในเมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้คุณยอมจบยอมตัดยอมทิ้ง ยอมทิ้งเรื่องราวที่ผ่านมาเพื่อ ตัดจบความวุ่นวายทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันอาจจะคาราคาซังมาหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจตรงนี้นะคะบางคนอาจจะคาราคาซังมาแล้วนะคะแต่มันเป็นว่าสถานการณ์ที่ว่ามันต้องจบจริงๆอ่ะนะเรามองแบบนี้เลยนะคะมันได้ทั้งโอ้โห Wheel of Fortune ทั้ง Tower ทั้ง Death มาเลยเนี่ย มันไม่จบก็ไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วนะ แต่ตัวเขาอยากกลับมาหาคุณไหมเราก็มองว่าตัวเขาอยากกลับมาหาคุณนะ ตัวเขาเอ่อเรามองคิดว่าอยากกลับ แต่ไม่ได้ทำอะไร ทำได้แต่คิดทำได้แต่คิดแต่ใจลึกๆอ่ะอยากกลับทำได้แต่ว่าชีวิตอยู่ไปวันๆเท่านั้นแหละชีวิตเขาเบื่อหน่ายโลกมากเลย ทำงาน ทำงานเป็นวัวเป็นกระบือเลยตอนนี้นะคะเพื่อให้ลืมเพื่อให้ลืมคุณนะคะทั้งคุณทั้งเขานั่นแหละเอาตรงๆทำงานเป็นวัวเป็นกระบือเลยล่ะค่ะเพื่อจะให้ลืมความเจ็บปวดครั้งนี้แต่ตัวคุณเองกลับกลายเป็นฝ่ายที่ว่าไม่ลืมสักทีนะคะตัวเขากลับกลายเป็นฝ่ายที่เบื่อโลกมากๆนะต้องบอกแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะความในใจของคุณวันเสาร์ กับเขากัน ว่าจะสื่ออะไรให้กันและกันบ้างนะคะมาดูกันนะ เรื่องราวครั้งนี้มันเป็นการเปิดดวงโดยรวมนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะอาจจะสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้น อย่าเครียดและอย่าคิดมากนะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง มาดูกันนะคะความในใจของคนวันเสาร์คุณจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างคะคนคนนั้นของคุณคุณอยากรู้คุณอยากสื่ออะไรให้เขารับฟังบ้าง โอเค คุณมีความหวังจริงแหละ คุณรอคอยเวลาจริงคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวคุณเสียใจตัวคุณอยากง้อเขาไหมเราก็มองว่าบางทีตัวคุณก็อยากง้อเขานะหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณน่ะอย่างที่บอกว่าคุณตัดจบมาแล้วคุณหักดิบเทแบบว่าด้วยความที่คุณต้องใจแข็งค่ะแล้วกลับกลายเป็นว่าคุณอะไรอาวรณ์คุณเสียใจคุณเดินออกจากชีวิตเขาแล้วก็ตัวคุณผิดหวังอะนะคะต้องบอกว่าตัวคุณผิดหวังคุณน่ะช่วงนี้เราบอกเลยว่าคุณน่ะรอคอยเวลาฉันเองว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะหลุดพ้นจากชีวิตแบบนี้สักทีเมื่อไหร่ฉันจะหลุดพ้นแบบความรู้สึกวังวนเดิมๆสักทีนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะ King of Swords Judgment King of Swords มาดูนะคะ โอเค เรามองว่าตัวคุณอยากกลับไปหาเขานะ อยากกลับไปหาเขามากๆเลยอ่ะตัวคุณยังรอคอยโอกาสรอคอยว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาสที่จะกลับไปหาเขานะคะทั้งทั้งที่ตัวคุณแหละเป็นฝ่ายที่แบบว่าอาอาจจะเป็นฝ่ายแบบ หันหลังเดินจากมาต้องบอกว่าหันหลังเดินจากมาแล้วคิดถึงเขาไหมแล้วก็มองว่าคิดถึงเนี่ยตัวคุณได้ทั้ง Nine of Wands แล้วก็ได้ทั้ง Three of Pentacles เลยเรามองว่าตัวคุณอยากกลับมาหาเขานะคะ ความในใจคุณอยากจะสื่อให้เขารับฟังว่าเออที่ผ่านมาตัวคุณใช้อารมณ์ไหมเราก็มองว่าตัวคุณใช้อารมณ์ นะคะช่วยที่ใช้ทิฐิทั้งนั้นแหละตอนนี้ตัวคุณก็มีทิฐิไม่เบานะด้วยอีโก้คุณแรงด้วยความที่คุณมีทิฐิเยอะมากศักดิ์ศรีคุณเยอะมากคุณยอมตัดจบทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอคุณยอมตัดจบแล้วเนี่ยคุณก็ยังมาอะไรอาวรณ์เขานะคะยังมานึกถึงเขาคิดถึงเขาคือเสียดายเวลาว่า เสียดายในเวลาเสียดายสิ่งที่ว่า อ่ามันอาจ อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ที่จะกลับมาเจอกันอีกรอบนึงแต่ยังไงเสียความในใจของคุณคุณก็อยากกลับมาเจอกันกับเขาอีกรอบนึงอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเรามองแบบนี้นะด้วยความหวังที่คุณมีอยู่ในหัวใจเต็มเปี่ยมนะคะนะคะ ซึ่ง มันเป็นเรื่องราวที่ว่าหนึ่งแหละปากเสียงกันมาแล้วก็ด้วยเรื่องอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งไปแอบบริหารเสน่ห์นะคะแล้วมันก็เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่เถียงกันมาเบานะเนี่ยมันเป็นการเอาชนะกันซึ่งกันและกันด้วย มันมีคนคนใดคนหนึ่งในคุณสองคนหรือตัวคุณเองอ่ะใช้อารมณ์ใช้อารมณ์แบบ ใช้อารมณ์อารมณ์โกรธเรามองว่าอารมณ์โกรธแล้วก็อารมณ์เอาชนะด้วยนะคะเพราะด้วยความที่ว่าคุณคิดว่าคุณน่ะศักดิ์ศรีมากเพียงพอที่ว่าจะไม่ไม่อยากจะมีเรื่องวุ่นวายแบบนี้นะคะอือฮึเราว่าบ้านจะเป็นแบบนี้นะ แต่พอคุณตัดสินใจแน่วแน่แล้วอ่ะ ไม่สนใจใยดีแล้วคุณก็ยังมาอะไรอาวรณ์เขายังอยากกลับมาหาเขาเลยยังอยากให้เขากลับมาด้วยนะคะคุณก็เบื่อหน่ายโลกอ่ะไม่เอาอะไรแล้วอ่ะตอนเนี้ยเบื่อหน่ายโลกสุดๆละทิ้งตัวละ คือใครจะเป็นอะไรก็ช่างแล้วฉันไม่ได้สนใจใยดีอะไรใครแล้วฉันได้แต่หวัง รอคอยอย่างเดียวว่าเออเขากลับมาไหมเขากลับมาไหมประมาณเนี้ยนะคะนะคะของคุณอ่ะ คุณไม่สนใจอะไรรอบข้างใดๆทั้งสิ้นเลยใครจะทำอะไรคุณยังไม่อยากจะรับรู้เรื่องราวอะไรเลยนะคะเพราะว่าสถานการณ์ของคุณตอนนี้มันแบบ มันเหมือนคนสิ้นหวังอะเราต้องบอกแบบนี้มันเหมือนคนสิ้นหวังแต่มีความหวังลึกๆเท่านั้นเองเนาะสิ้นหวังแต่มีความหวังลึกๆเดี๋ยวมาดูความในใจของเขาจะสื่ออะไรให้คุณบ้างนะคะ มาดูความในใจของเขากันว่าจะสื่ออะไรให้คุณบ้าง คนคนนั้นของชาววันเสาร์นะ มันเป็นอะไรที่คุณใช้อารมณ์รู้ป่ะเนี่ยมันประมาณอารมณ์ประมาณว่า ไปเลิกก็เลิกไปก็ไปจะไปไหนก็ไปอะไรประมาณนี้เลยนะคะแล้วพออารมณ์ตรงนั้น ทะเลาะกันเสร็จ หลังจากที่เกิดเรื่องราวยุติ คุณกลับมานั่งเสียใจมานั่งคะนึงหานะคะต้องบอกแบบนี้เลยนะอารมณ์แบบนั้นเลยอ่ะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบหนึ่งแหละด้วยอารมณ์มาเป็นที่ตั้ง ความฉุนเฉียว ความที่คุณแรง นะคะ เขาก็เสียใจเมียเสียใจเนี่ย มันเป็น มันเป็น Three of Swords ออกมาเลยเสียใจมากมันมีใครคนหนึ่งบอกแล้วคิดไม่ซื่อต่อกันน่ะทำอะไรแบบว่า สร้างความเจ็บปวดสร้างความผิดหวังให้กันและกันนะคะ ตัวเขาอยาก เรามองว่าตัวเขาก็อยากมาคุยมาตกลงกับคุณนะ ทั้งทั้งที่ตัวเขาอะเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปแล้วอะ แต่เขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการบอกแล้วอย่างที่ว่าทำงานเป็นวัวเป็นกระบือจริงๆนะคะต้องบอกแบบนี้นะ ทำทำงานอย่างเดียวมุ่งหน้าทำงานอย่างเดียวแล้วไม่สนใจใยดีอะไรละแต่ความหลงไหลอะมีให้คุณไหมมีความรักมีให้คุณมากๆเจ็บปวดไหมเรามองว่าเจ็บปวดแสนสาหัสเลยถ้าหมอเย็บหัวใจได้ก็เย็บไปแล้วอะนะคะ อือฮึ เขารักคุณน่ะเรามองว่าคุณคือความสุขของเขาอ่ะ เนี่ยเขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณคือความสุขของเขาคุณคือแบบ แบบทุกอย่างของเขานะคะทั้งทั้งที่ตัวเขาก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อ่าเรามองว่าเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณซะมากกว่าณตอนนี้นะที่เขาอยากสื่อให้คุณรับรู้ถึงแม้ว่าเขาจะเจ็บจะขนาดไหนถึงแม้ว่าเขาจะเสียใจขนาดไหนนะคะ เรื่องราวอ่ะมันเป็นว่า มันมีใครคนใดคนหนึ่งอ่ะ มันไม่โอเคมันไปแอบบริหารเสน่ห์แล้วมันจับจับโปะขึ้นมาได้เท่านั้นอ่ะเรามองว่าจับโปะได้อ่ะนะคะแล้วตัวเขาก็พยายามแล้วแหละที่ผ่านมาเขาก็ อ่าเรามองว่าเขากับคุณเช่นกันไหมเช่นกันตัวคุณก็เช่นกันเหมือนกันนะคะตัวคุณอ่ะ ตัวคุณอ่ะเราคิดว่าตัวคุณอ่ะมีใจให้เขาอย่างเต็มเปี่ยมมากๆนะคะยังไม่ไปไหนหรอกหัวใจของคุณอ่ะนะแล้วคุณก็เซ็งกับชีวิตมากเลยอ่ะส่วนตัวเขาอ่ะตัดสินใจแน่วแน่ แน่วแน่แล้วเหมือนกันไม่ต่างอะไรกับคุณเลยว่าแน่วแน่ด้วยอีโก้แรงทั้งคู่ด้วยความที่ว่าแข็งกันทั้งคู่ไม่ยอมมีใครลงให้ใครสักหนึ่งคนเลยด้วยการที่ว่าก่อนหน้านี้ทะเลาะกันมาแล้วก็ไม่ยอมลงให้กันน่ะนะคะมันก็เลยเกิดรักมันก็เลยเกิดปัญหาประเด็นทะเลาะถกเถียงกันเอาชนะกันแล้วก็จบกันแบบ จบกันแบบอารมณ์ขุ่นมัวจบกันแบบแย่ๆมากๆเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ เจ็บปวดหัวใจไหมก็ต้องเจ็บปวดหัวใจกันทั้งคู่อ่ะบอกแล้วอารมณ์มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยในเรื่องของความรัก อยากเอาชนะกันเอาชนะกันเรื่องงานเรื่องการยังว่าไปอย่างแต่ถ้าเอาชนะกันเรื่องความรักทุกทีไร ไม่ใครกับใครไม่กี่คู่กี่คู่ก็ต้องจบนะคะ แย่ไหมแย่เขายอมเสียคุณจริงๆทั้งนั้นที่เขาคิดถึงคุณเขารักคุณไหมเราก็มองว่าเขารักคุณแต่เขาต้องยอมปล่อยคุณไปอ่ะเขายอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรามองแบบนี้เลยนะทั้งแล้วมันก็จบแบบ เรามองว่าจบถาวรอ่ะจบถาวรแล้วก็มันจบแบบปุบปับฉับพลันทะเลาะกันเสร็จเลิกเลยเฉยเลยไม่รู้เรื่องเลยเลิกกันแล้วเหรออ้าวเราแค่ทะเลาะกันแค่ใช้อารมณ์กันแล้วมันเลิกกันดื้อๆเลย โอเคอารมณ์เป็นแบบนี้ นะคะแล้วก็เขาก็ทิฐิเหมือนกันไม่ใช่ไม่ทิฐิ โกรธกันทั้งคู่แหละหัวฟัดหัวเหวี่ยงกันทั้งคู่เลยนะคะของชาววันเสาร์นะแล้วเราก็มองเห็นว่าหนึ่งแหละอย่างน้อยๆอ่ะคุณอยากให้เขากลับมาไหมเราก็มองว่าคุณอยากให้เขากลับมาตัวเขาเองก็ ต่อให้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ตามเขาก็คิดว่า คุณน่ะคือความสุขของเขานะคะเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็จริงนะคะแต่คุณก็ยังไงก็คือความสุขของเขาตัวเขาก็ยังคิดถึงคุณเหมือนกันนะคะต่างคนต่างคิดถึงกันน่ะ เป็นเพราะอารมณ์อย่างเดียวที่ทะเลาะกันน่ะแล้วก็มันจบกันมาพอจบกันมาแล้วก็คิดถึงซึ่งกันและกันนะคะแต่มันบอกแล้วว่าอย่างที่บอกว่า หนึ่งมันมีประเด็นที่ว่า จบจริงๆค่ะคุณจะบอกให้มาครบรถแล้วนะตอนนี้ทั้ง Tower ทั้ง Death ทั้ง Wheel of Fortune โอ้มาเต็ม steam แล้ว ต่อให้จบกันขนาดไหนอ่ะต่อให้เขาชีวิตเริ่มต้นใหม่ขนาดไหนเรามองมองไปว่าหัวใจเขายังไม่ได้ไปไหนนะคะคนของคุณคนนั้นนะเขายังไม่ได้ไปไหนเลยเขาก็ยังยึดเขาก็ยังมีแต่คุณแล้วเรามองว่าทำไมเขาคิดว่าความรักที่เขามอบให้ไปอ่ะมันไม่คุ้มค่าหรือว่ามันไม่มีความเท่าเทียมกันนะทำไมเขาคิดว่า เขารักมอบให้คุณเต็มร้อยหรือยังไงเสียทำไมคุณความรักที่เขามอบได้รับกลับคืนมามันมันมันไม่เต็มที่สำหรับเขาดีกว่านะคะต้องบอกแบบนี้เลยแล้วทำให้ตัวเขาเองอะ โอเค ต่างฝ่ายต่างจบตัวเขาเองก็ยอมเสียคุณจริงๆนะคะแฮงแมนมาตึงอะมันยอมเสียยอมเสียโดยที่ว่าตัวเองยังไม่ได้ move on ไปไหนเลยตัวเองก็ยังดื้อดึงอยู่นั่นอะดื้อดึงคิดถึงนะคะแล้วก็อยากกลับมาด้วยเรามองว่าคุณสองคนอยากกลับมานะอยากกลับมาหากันนะคะความในใจลึกๆอ่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาอย่างที่บอกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะด้วยความที่ว่ามันจบกันมาแบบกระทันหันด้วยแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบ เขาเริ่มต้นใหม่แล้วอ่ะในชีวิตเขาอ่ะ เพียงแต่ว่าเขาก็ยังไม่มีใครเขาก็ยังมีคุณนะคะ แต่ตัวคุณก็อยากกลับมาตัวเขาก็อยากกลับไปแต่เขาก็ได้แต่ความคิดว่าเขาอยากกลับนะ ได้แต่คิดว่าอยากกลับ ตัวคุณเองก็เช่นกันตัวคุณอยากแน่ๆอยู่แล้วเรามองเห็นว่าคุณอยากแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าคุณ คุณแข็งแข็งและแข็งแล้วก็มาเสียใจทีหลังตัวเขาก็แข็งแล้วก็มาเสียใจทีหลังต่างคนต่างอย่างกลับอยากกลับมาความในใจอะนะคะเรามองว่าไม่มีใครคนใดคนหนึ่งอะก็ต้องมีการ มีการกลับมานะคะต่อให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไปทำงานอะไรกันแล้วก็ตามเริ่มต้นชีวิตใช้ชีวิตใหม่ก็แล้วก็ตามเนี่ย เรามองว่าอย่างไรเสียก็น่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งได้กลับมาพูดคุยเจรจากันนะคะ โอเคตัวเขาเรามองว่าเรามองว่าอาจจะเป็นเขาหรือหรือเปล่าที่ว่า อาจจะเป็นฝ่ายกลับมาหาคุณนะคะกลับมาง้อคุณนะทั้งทั้งที่มันจบสนิทจบตายจบชิดเชื้อไปแล้วนะคะ อืมอยากกลับมาจริงอะเพราะเขามีความมั่นคงให้คุณ มั่นคงไหมมั่นคงนะคะเขาบอกว่าถ้าเรามาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย อ่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆดีขึ้นได้ไหมนะคะที่เขาอยากจะสื่อให้คุณนะคะให้คุณรับรู้มาดูสรุปว่า เรื่องราวของคุณเป็นยังไงบ้างคนวันเสาร์นะคะ ถ้าเป็นเรามองว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันจบไปแล้วอะ อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ทั้งนั้นแหละการเริ่มต้นมาหันหลังการเริ่มต้นมาคุยกันใหม่เริ่มต้นเริ่มต้นมาตกลงคุยกันใหม่อะไรอะไรมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะเรามองเห็นการอยากกลับมาของทั้งสองฝ่ายนะบอกตรงๆนะมันยังตัดกันไม่ขาดอะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าโอเคที่มันจบไปแล้วอะมันจบจริงๆมันไม่ใช่ไม่จบมันมาแบบ dead เลยอะนะคะต้องบอกว่า dead ทันที sudden death ด้วยไม่ใช่ death อย่างเดียวต้องบอกว่า sudden death แต่ทางนี้ทางนั้นคุณกับเขาอ่ะมันยังคงมีความเยื่อใยอ่ะยังคงเรามองคิดว่ามันคงมีความเยื่อใยจากสถานการณ์หรือจากที่เราเปิดไพ่มาเนี้ย เยื่อใยมีให้กันไหมเรามองว่ามีให้กันมากๆเพียงแค่ คิดเพียงแค่ถ้าคุณตัด ตัดกำแพงทิฐิของคุณลงไปเนี่ยไอ้กำแพงศักดิ์ศรีกำแพงทิฐิของคุณทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยถ้าคุณตัดออกอ่ะถ้าคุณสองคนตัดออกจากตรงนี้ได้อ่ะเรามองว่าคุณสองคนอ่ะอย่างน้อยก็ยังมีโอกาสมาเริ่มต้น มาเคลียร์กันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะเรามองว่าคุณสองคนอ่ะ ยังรักกัน ยังโหยหากันยังอยากได้ใครมีต่อกันต้องบอกแบบนี้นะแล้วก็คิดว่าคุณสองคนอ่ะมันคือ อ่ามองเห็นมองเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันณวันณหลังจากวันที่มันมีปัญหามีประเด็นขึ้นมานะคะการต่อ ยังไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นมันก็ยังมองไม่เห็นอะไรหรอก นะคะมันเหมือนกับว่าคนที่ว่าเอายังไงดีมันเหมือนกับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะต้องบอกแบบนี้เลยนะแล้วก็มันกลับกลายเป็นว่าอ้าวพอเรื่องราวมันจบไปละ มาอะไรอาวรณ์กันมาอยากกลับมาสื่อสารพูดคุยกันเรามองว่าคุณสองคนยังไม่จบกันอะนะคะจริงๆยังไม่จบเรามองว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่ว่าคุณสองคนอาจจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะอย่างมีความสุขนะ เรามองแบบนี้นะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่บอกว่า อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละถ้าลดกำแพงทิฐิลงซะ นะคะ ลดกำแพงทิฐิลงเท่านั้นเองอาจจะมีใคร อาจจะมีใครบ้างถ้าลดกำแพงในที่นี้ลงก็อาจจะมีใครสักหนึ่งคนที่ว่ายอมกลับมาคุยกันยอมกลับมาพูดคุยตกลงกันนะคะแต่เราดูแล้วว่ากำแพงลดยากยากนะบอกให้รู้เลยว่าลดยากมากระหว่างคุณกับเขานะมาดูคนโสดบ้างดีกว่าค่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ไพ่ตรงนี้แป๊บนึงก่อนเนาะ มาดูคนโสดนะคะ มันจบกันมาจริงๆอ่ะอืมจบแบบ ไม่เล้าหรือกันเลยตอนจบเนี่ย พอจบไปแล้วก็ค่อยมา อืมค่อยมาแบบ เสียใจทีหลัง นะคะมาดูนะว่า อ่าคนโสดของคนวันเสาร์เขาจะให้อะไรคุณบ้างคะ ของคนวันเสาร์นะคะ กำแพงทิฐิอารมณ์ทั้งหลายทั้งแหล่ มันไม่เห็นมีคู่ไหนดีขึ้นสักคน สักคู่พังทลายทุกคู่นะคะบอกแบบนี้เลยต้องพังทลายทุกคู่ นะถ้าใครยังมีบุญวาสนาต่อกัน หรือยังมีใจต่อกันอยู่ยังไม่ขาดกัน เรามองว่าอะไรมันก็เปลี่ยนได้เปลี่ยนแปลงไปได้เนาะจริงๆนะ เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นคนโสดของชาววันเสาร์คุณเบื่อหน่ายโลกมากเลย จริงๆคุณเบื่อหน่ายโลกสุดฤทธิ์เลยอะค่ะคนโสดวันเสาร์มองซิว่าจะมีใครมาหาคุณไหมเนี่ย คุณเบื่อหน่ายโลกอะคนโสดที่มีประเด็นมาหรืออยู่เฉยๆมานานแล้วอยู่นิ่งๆมานานแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวบนโลกแห่งความรักแล้วเนี่ย เรามองว่ามันไม่มีอะไรเลยเพราะคุณมัวแต่คิดถึงไอ้ความหลังครั้งเก่าอยู่เลยความที่คุณเจ็บปวดอะ เรื่องราวที่คุณไปรับรู้มาโดยบังเอิญว่าคนคนนั้นของคุณมันมีใครเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วมีตัวจริงเสียงจริงอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้คุณทุกวันเนี่ยคุณไม่เอาอะไรสักอย่างเลยคนโสดของคนวันเสาร์นะคะ เรื่องราวที่คุณบังเอิญบังเอิญไปรับรู้มามันก็เลยทำให้คุณแบบ โอ้เจ็บปวดล้มทั้งยืนประมาณนั้นน่ะนะต้องบอกแบบนี้เลยแล้วคุณก็ โอเค คุณยังคงอะไรอาวรณ์เขาจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องราวของคนอื่นที่ว่าเข้ามาสร้างสถานการณ์หรือ เข้ามาทำให้คุณแบบมีความเจ็บปวดนะคะมีความวุ่นวายของบุคคลอื่นนะคะของคนวันเสาร์นะแล้วมันทำให้คุณเบื่อหน่ายโลกมากๆตอนนี้ไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะใครจะอุ้ยใครจะฆ่าจะแกล้งกันใครจะใครจะมาทำอะไรฉันใครอะไรเอาเหอะตามสบายทุกสิ่งอย่างฉันไม่สนใจใยดีอะไรใครละประมาณนี้เลยค่ะอารมณ์ของคนโสดวันเสาร์เพราะคุณยังคงความเจ็บปวด เรื่องราวครั้งเก่ามาคุณใช้คุณใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองจริงคุณใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองคุณมานั่งทบคุณมีเวลามานั่งทบทวนถึงความหลังครั้งเก่าจริงๆนะคะคนโสดวันเสาร์ นะมีเวลานั่งทบทวนนึกคิดว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันประมาณนี้นะคะแล้วคิดทบทวนมองดูตัวเองมันอยู่ในห้วงอารมณ์ที่คุณ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะไตร่ตรองใช้ความคิดย้อนเวลาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองคุณมีเวลาหยุดพักหันมามองตัวเองอะนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงที่ผ่านมาแล้วเราก็ดูว่า ทุกวันเนี้ยคุณใช้ความอดทนอย่างมากจริงๆอดทนอย่างมากให้มันผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปได้สถานการณ์ที่คุณเบื่อหน่ายโลกอะนะคะบางคนนะระวังให้ดีนะ โรคเครียดโรคซึมเศร้าอะเรามองเห็นนะคะ ต้องระวังให้ดีเชียว บางคนแทบอยากจะเข้าวัดเข้าวาเลยไปนั่งถือศีลนั่งสมาธิเลยอะที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครทำแบบนั้นแล้วสบายใจก็ทำได้ไม่ได้ว่ากัน ด้วยความที่คุณอิทธิอีโก้แรงจริงแหละคุณไม่เอาอะไรเลยคุณยังหวงแหนเขาอยู่เลยอ่ะคุณยังนึกถึงแบบว่านึกถึงความเจ็บปวดหนหลังแล้วคุณก็ยังไม่สนใจใยดีโลกจริงคนโสดวันเสาร์แล้วเราก็มองว่า มีไหมถามหน่อยที่ไม่มีอารมณ์อารมณ์เกลี้ยกล่อมอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์ อารมณ์ทิฐิของคุณยังคุกรุ่นอยู่ในหัวคุณตลอดเวลาเลยอ่ะทิฐิที่ว่าคุณยังคงความเจ็บปวดไอ้เรื่องที่คุณไปบังเอิญรับรู้มาว่า มีใครมีคนอื่นเป็นตัวเป็นตนแล้วนะคะทำให้คุณพยายามหลุดพ้นช่วงชีวิตนี้ไปอ่ะเรามองแบบนี้เลยนะมันเหมือนกับคน คนพยายามต่อสู้อ่ะ สภาพจิตใจตัวเองมากกว่าเรามองแบบนี้พยายามต่อสู้ว่าไม่ให้คิดถึงเขาไม่ให้อะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังคิดถึงคนเก่าของคุณอยู่นั่นแหละนะคุณที่คุณจบมาแล้วอ่ะ นะคะแล้วก็ไม่มีมองเห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นที่ว่าจะมีคนใหม่เข้ามาเยือนคุณเลยนะมาเคาะประตูหัวใจของคุณอ่ะ ชาวโสดวันเสาร์นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ของคนวันเสาร์ก็น่าจะเพียงเท่านี้เรามองว่าถ้าใครคนถ้าใครสำหรับคนมีคู่มีประเด็น ถ้าใครยังมีเยื่อใยต่อกันคู่ไหนยังมีเยื่อใยต่อกันเนี่ยหรือว่า เขาคุณสองคนยังคิดว่าเออเขาคือคนที่เป็นคู่ของคุณแล้วคุณก็เป็นคู่ของเขาเนี่ยเรามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างลดคุณลดกำแพงและอีโก้นั้นซะลดกำแพงทิฐิศักดิ์ศรีอะค้ำคอกินไม่ได้นะคะบอกให้รู้เลยนะคะศักดิ์ศรีไม่ได้บางครั้งก็ไม่ได้ทำให้มีความสุขมากนักหันหน้ามาคุยปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มันเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นกันใหม่ได้เสมอนะโอเคนะคะคลิปนี้ของคนวันเสาร์ก็เท่านี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปของ ธาตุและราศีธาตุและคนเกิดประจำวันนะคะโอเคค่ะไปนะคะสวัสดีค่ะ